วันนี้จัดลาบไก่เลยครับเพื่อนๆ โอ้โห น่ากินมาก ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลยครับ นี่สับให้ละเอียดเลย ส่วนหนังนะครับกับเครื่องในเดี๋ยวเราก็จะหั่นเพื่อที่จะเอาไปทอดให้มันกรอบ โอ้ น้ำเดือดปุกแล้ว อ้าว ต้มเลย หอมๆ นำหนังกับเครื่องในมาทอดเลยครับ นี่ ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ใส่หัวปลีด้วยนะครับ อันนี้เอาไปต้มเรียบร้อย จุดประสงค์ที่ใส่หัวปลีมันจะทำให้ไก่ไม่แค้นนะครับ <laughs> หรือว่ามันไม่หยาบนั่นเองนะครับ เวลากินไปมันจะนุ่ม ต่อไปเราเอามา นี่เลย รวนเลยครับ รวนเนื้อไก่ให้สุก หัวปลีลงไป ใส่ลงไปด้วยเนี่ย ผสมกันเลย ต่อไปปรุงเครื่องด้วยผงชูรส น้ำปลา มะนาว บีบลงไป หู น้ำเยอะมาก พริกป่น นี่พริกป่นนี่คั่วใหม่ๆ เลยนะฮะ โอ้ย หอมๆ ข้าวคั่ว โรยลงไป คนเลย ลองชิมหน่อย ว้าว สุดยอด ต่อไปใส่เครื่องหอมลงไปครับ นี่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี โอ้ หนังกับเครื่องในที่เราทอดไว้ครับ คนอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห เริ่มน่ากินแล้ว มาครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ ลาบไก่แล้วก็ต้มไก่ โอ้ วันนี้มีเมนูหลายอย่างเลยฮะ ก็นะ ซดต้มก่อน ต้มเปื่อยๆ
กินแล้วเสียวลาบไก่ยัง ให้
ลิ้นไม้ กรอบมาก ก็